สำหรับในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงลูกแก้วในตำนานในเรื่องไยบะเจ้าหนูซามูไรกันครับโดยพลังในเรื่องไยบะนั้นเกิดจากลูกแก้วและดาบประกอบกันนะครับแต่เดิมไยบะมีลูกแก้วและดาบอัศนีเทพซึ่งสามารถใช้พลังสายฟ้าของอัศนีเทพได้ครับแต่ครั้งที่พวกไยบะนั้นบุกเข้าไปในปราสาทโอนิมารูครับซึ่งต้องฝ่าฟันทั้งอุปสรรคและกับดักมากมายนะครับรวมไปถึงลูกน้องสมุนต่างๆของโอนิมารูอีกด้วยครับจนสุดท้ายสามารถบุกเข้าไปถึงตัวโอนิมารูได้ครับไยบะนั้นประจันหน้ากับโอนิมารูผู้ใช้ดาบวายุเทพครับในตอนนั้นเองไยบะเนี่ยยังไม่สามารถที่จะควบคุมพลังดาบของอัศนีเทพได้เลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าผู้ใช้ไม่แข็งแกร่งพอเนี่ยจะโดนอัศนีเทพเข้าสิงเวลาใช้พลังครับแต่ครั้งนี้ต้องประจันหน้ากับโอนิมารูครับซึ่งโอนิมารูใช้ดาบวายุเทพและลูกแก้ววายุเทพอย่างเต็มกำลังทางด้านของไยบะจึงเรียกว่าจะต้องลองเสี่ยงใช้ลูกแก้วอัศนีเทพดูในการต่อสู้ครั้งนี้ครับมุซาชิสั่งให้ไยบะใช้ลูกแก้วอัศนีเทพในการต่อสู้ครับปรากฏว่าจากการฝึกฝนและประสบการณ์ของไยบะนะครับทำให้ครั้งนี้ไยบะสามารถใช้ลูกแก้วอัศนีเทพได้ครับการต่อสู้กับโอนิมารูจึงเป็นไปอย่างเอาเป็นเอาตายและสูสีครับโดยที่พลังของอัศนีเทพและวายุเทพก็ต่างแข็งแกร่งทัดเทียมกันครับจึงกินกันไม่ลงทีเดียวครับจนในจังหวะสุดท้ายครับที่ทั้งไยบะและโอนิมารูปล่อยพลังออกมาพร้อมๆกันครับพลังของไยบะนั้นก็ได้ไปกระแทกที่ดาบโอนิมารูจนหักครับส่วนโอนิมารูพลังของเขานั้นก็ได้ไปโดนลูกแก้วของไยบะจนหลุดออกจากดาบครับการต่อสู้นี้จึงจบลงด้วยโอนิมารูนั้นถอยทัพไปพร้อมกับเอาดาบวายุเทพที่หักกลับไปซ่อมแล้วยังได้ลูกแก้วอัศนีเทพของไยบะไปด้วยครับ ทำให้ตอนนี้ไยบะนั้นมีแต่ดาบเฉยๆไม่สามารถที่จะใช้พลังอะไรได้เลยไยบะครับเมื่อกลับมาที่บ้านของไซยากะจึงได้พยายามหาวิธีว่าจะเอาพลังที่ไหนไปสู้กับโอนิมารูในครั้งต่อไปนะครับแต่มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับนั่นก็คือตำนานของลูกแก้วมังกรนั่นเองครับในตำนานนะครับเล่ากันว่าผู้ที่ใช้พลังของลูกแก้วมังกรจะมีพลังมหาศาลและสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นครับการเหาะเหินเดินอากาศจะทำให้ไยบะสามารถบินตามปราสาทโอนิมารูไปได้ทุกที่ครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือไม่รู้ว่าจะไปหาลูกแก้วมังกรนี้ได้จากที่ไหนครับ ในขณะที่ไยบะกำลังดูรูปมังกรอยู่ที่บ้านของไซยากะครับไยบะก็เกิดเสียหลักครับเวลาที่คนเราเสียหลักเนี่ยนะครับก็มักจะคว้าอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวครับสิ่งที่ใกล้ตัวไยบะในตอนนั้นก็คือรูปแขวนรูปมังกรนี้เลยครับไยบะคว้ารูปแขวนรูปมังกรนี้ออกมาจากผนังปรากฏว่าด้านหลังของรูปนี้เป็นแผนที่ซ่อนลูกแก้วทั้งเจ็ดในตำนานครับโดยลูกแก้วทั้งเจ็ดนั้นกระจัดกระจายกันไปอยู่ทั่วญี่ปุ่นครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าลูกแก้วมังกรเป็นลูกแก้วลูกไหนในเจ็ดลูกนี้ครับแต่ในเมื่อมีแผนที่แล้วการผจญภัยในการหาลูกแก้วก็เริ่มต้นขึ้นครับลูกแก้วลูกที่หนึ่งครับลูกแก้วเทพวารีครับโดยลูกแก้วนี้นะครับไยบะสามารถพ่นน้ำจากปลายดาบได้นะครับถึงแม้จะไม่ได้มีความรุนแรงอะไรนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญของลูกแก้วนี้ก็คือสามารถที่จะควบคุมน้ำได้ครับ ซึ่งไยบะจะใช้การควบคุมน้ำนี้เพื่อค้นหาลูกแก้วในลูกต่อไปครับ และนอกนั้นยังสามารถที่จะสร้างน้ำพุออกมาโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับ ลูกแก้วเทพวารีลูกนี้อยู่ที่ทะเลสาบบีวะครับ ซึ่งในการค้นหาลูกแก้วของไยบะในครั้งนี้ครับโอนิมารูก็ไม่ได้นิ่งเฉยครับ ส่งลูกน้องนักดาบแห่งความมืดมิโยชิเซไคนิวโดมาขัดขวางพวกไยบะอีกด้วยครับ นิวโดสามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ วิญญาณของเขาถูกเรียกเข้ามาในตัวปลาหมึกครับทำให้เขาสามารถแปลงกายเป็นปลาหมึกได้ทำให้เขายิ่งได้เปรียบในการต่อสู้กับไยบะนะครับ ในตอนที่นิวโดแปลงร่างเป็นปลาหมึกยักษ์ครับ นิวโดได้ใช้หนวดปลาหมึกจับไยบะเอาไว้ขณะที่ไยบะกำลังเสียเปรียบครับไซยากะก็ได้สั่งดาบโมโนโฮชิซาโอให้ยืดออกครับ แล้วไปกระแทกตัวของนิวโดทำให้นิวโดเนี่ยเสียจังหวะครับ ในตอนนี้เองไยบะใช้โอกาสนี้ใช้ท่าเพลงดาบฟ้าผ่าโจมตีไปที่นิวโดและสามารถเอาชนะนิวโดลงได้ครับ ต่อไปเป็นลูกแก้วลูกที่สองครับลูกแก้วทอง ในการเดินทางไปหาลูกแก้วลูกที่สองครั้งนี้ครับไยบะได้ใช้ลูกแก้วเทพวารีในการควบคุมน้ำครับแหวกทะเลออกเป็นสองส่วนเพื่อที่จะเดินข้ามทะเลไปโดยที่ไม่ต้องมีเรือครับ ลูกแก้วในตำนานลูกที่สองนี้เป็นลูกแก้ววิเศษที่ถูกปกปักรักษาด้วยพวกทานุกิครับ ลูกแก้วนี้สามารถทำให้ผู้ใช้แปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆได้ แม้จะเป็นสิ่งที่มีชีวิต เช่น แปลงเป็นคนอื่นหรือแปลงเป็นสัตว์ก็ได้นะครับ หรือจะแปลงร่างเป็นสิ่งของก็ได้ อย่างเช่นก้อนหินและต้นไม้ หรือไยบะยังเคยแปลงร่างเป็น ยู เอฟ โอ ด้วยครับไยบะพบลูกแก้วนี้จากถ้ำทานุกิที่ชิโกกุครับในการค้นหาลูกแก้วครั้งนี้ครับ โอนิมารุก็ยังส่งนินจามาขัดขวางพวกไยบะอีกด้วยนะครับ นินจาคนนี้ชื่อว่าฟูมาโคทาโร่ครับ โคทาโร่คนนี้ใช้ทั้งวิชานินจาทั้งการกำบังกายจักจั่นลอกคราบ และยังมีอาวุธนินจาอย่างคุไนมีคาถาโจมตีอย่างคาถาวงแหวนไฟโจมตีใส่ไยบะอีกด้วยครับไยบะใช้ลูกแก้วเทพวารีสร้างน้ำพุโจมตีทำให้ทั้งตัวไยบะและโคทาโร่เองกระเด็นออกมานอกถ้ำครับ ในขณะที่กระเด็นครับไยบะมีโชโนสุเกะมารอรับครับทำให้ดูเหมือนจะได้เปรียบครับเพราะบินอยู่บนฟ้าได้แต่ทางโคทาโร่ก็กลายร่างจริงออกมาครับร่างจริงของโคทาโร่เป็นนกครับทำให้โคทาโร่เนี่ยสามารถบินบนอากาศแล้วต่อสู้กับไยบะได้ครับการต่อสู้นี้จึงกลายเป็นการต่อสู้กลางเวหาในการต่อสู้ครั้งนี้ที่ไยบะกำลังจะเพลี่ยงพล้ำครับพวกทานุกินั้นได้ช่วยกันแปลงร่างเป็นไยบะครับทำให้โคทาโร่เนี่ยจะโจมตีหาตัวไยบะตัวจริงไม่เจอครับไยบะจึงใช้ท่าดาบฟ้าผ่าโจมตีใส่โคทาโร่ตอนที่ได้จังหวะนะครับโคทาโร่ใช้วิชานินจาหนีไปได้ครับแต่ก็ทำให้ไยบะเนี่ยได้ลูกแก้วทองมาครอบครองครับลูกแก้วลูกที่สามนะครับลูกแก้วอัคคีครับ ลูกแก้วอัคคีนะครับแน่นอนว่าจะต้องยิงลูกไฟได้นะครับ เป็นหนึ่งในลูกแก้วที่ทรงพลังที่สุดในลูกแก้วในตำนานเลยทีเดียวครับไยบะสามารถยิงลูกไฟขนาดใหญ่ออกมาทำลายล้างศัตรูและสิ่งที่ขวางหน้าได้ครับลูกแก้วในตำนานลูกนี้พบที่ภูเขาไฟอาโซที่คิวชูครับโอนิมารุได้ส่งอามาคุสะชิโร่ครับมาขัดขวางไยบะในการหาลูกแก้วครั้งนี้ครับชิโร่เป็นผู้ใช้วิชาแปลงร่างครับเจ้าชิโร่เนี่ยนะครับสามารถเสกเส้นผมของตัวเองให้กลายเป็นอาวุธของเขาได้ครับแถมยังสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้อีกด้วยนะครับทีนี้ก็เป็นศึกการแปลงร่างสู้กันครับไยบะใช้ลูกแก้วทองที่ได้มาจากพวกทานุกิแปลงร่างสู้กับชิโร่ครับการต่อสู้นั้นยังคงยืดเยื้อครับลูกแก้วอัคคีนั้นอยู่ในภูเขาไฟอาโซครับเจ้าปลาดาวจึงอาสาร่อนไปเอาลูกแก้วมาให้ครับเมื่อได้ลูกแก้วมาแล้วส่งให้ไยบะครับไยบะจึงไม่รอช้าที่จะใช้ลูกแก้วนี้ครับไยบะใช้ลูกแก้วนี้ยิงไฟใส่ชิโร่อย่างจังครับทำให้ไยบะเอาชนะชิโร่ไปได้ด้วยพลังไฟของลูกแก้วอัคคีลูกนี้ครับการเดินทางหาลูกแก้วก็ยังคงดำเนินต่อไปครับลูกแก้วลูกที่สี่ครับลูกแก้วหลวงพ่อโตครับ ในลูกแก้วนี้สามารถทำให้ไยบะขยายตัวใหญ่ขึ้นได้ครับเมื่อใช้ลูกแก้วจนหมดพลังไปลูกแก้วจะกลายเปลี่ยนเป็นสีดำครับต้องรอลูกแก้วนี้ชาร์จพลังขึ้นมาใหม่จึงจะใช้ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งครับลูกแก้วนี้อยู่ที่เมืองนาราครับโอนิมารูนั้นส่งอิชิกาวะโกเอมอนมาขัดขวางครับอิชิกาวะโกเอมอนคนนี้เป็นขโมยมือฉกาจครับที่ขโมยแผนที่ลูกแก้วไปจากมูซาชิได้ครับแต่พวกไยบะก็ยังเจอลูกแก้วลูกนี้ได้นะครับโดยลูกแก้วลูกนี้อยู่ที่หน้าผากของพระพุทธรูปครับ โกเอมอนจับไซยากะไว้เป็นตัวประกันนะครับที่ปราสาทโอซาก้าครับหลวงพ่อครับจึงได้ใช้คาถานี้ปลุกพระพุทธรูปยักษ์ขึ้นมาต่อสู้กับปราสาทโอซาก้าครับทางด้านปราสาทโอซาก้าของโอนิมารูเนี่ยก็ได้แปลงกายเหมือนกันครับเป็นหุ่นยนต์ยักษ์นะครับทั้งสองต่อสู้กันครับเป็นสงครามยักษ์ระหว่างพระพุทธรูปและปราสาทโอซาก้าครับในการต่อสู้ของพระพุทธรูปและปราสาทโอซาก้านะครับทำให้ลูกแก้วครับหลุดออกมาจากหน้าผากของพระพุทธรูปครับและในจังหวะที่ไยบะครับกำลังจะโดนปราสาทโอซาก้านี้เหยียบครับไยบะก็จึงได้ลองใช้ลูกแก้วใหม่ลูกนี้ดูครับปรากฏว่าทำให้ไยบะตัวใหญ่ครับสามารถที่จะต่อสู้กับปราสาทโอซาก้าปราสาทนี้ได้เลยครับทำให้ไยบะสามารถที่จะช่วยไซยากะเอาไว้ได้ครับต่อไปเป็นลูกแก้วลูกที่ห้าครับลูกแก้วความมืด ลูกแก้วความมืดครับลูกแก้วลูกนี้เป็นลูกแก้วที่อันตรายมากนะครับอยู่ในเมืองนิงาตะครับ เมื่อใช้แล้วลูกแก้วก็จะดูดกลืนผู้ใช้เข้าไปในโลกมืดครับเมื่อไยบะใช้มันครับก็ถูกดูดกลืนเข้าไปในลูกแก้วครับพร้อมกับจูเบ้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของมูซาชิที่เพิ่งเจอกันครับยิ่งผู้ใช้มีความฝันและความหวังมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งโดนลูกแก้วลูกนี้ดูดเข้าไปได้ง่ายขึ้นเท่านั้นครับที่นี่สามารถทำให้ความฝันของผู้คนเป็นจริงได้ครับอยู่ในที่นี่ความฝันของทุกคนจะเป็นจริงมีอยู่ความฝันเดียวเท่านั้นครับที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ก็คือความฝันที่จะออกไปจากลูกแก้วนี้ครับแต่ไยบะก็ยังได้รู้วิธีออกไปจากลูกแก้วนี้นะครับซึ่งนั่นก็คือต้องเอาชนะกับปะที่อยู่หลังน้ำตกได้ครับ เจ้ากัปปะที่อยู่หลังน้ำตกนี้ไม่ใช่กัปปะธรรมดาแต่เป็นกัปปะยักษ์ที่ดุร้ายครับมีพลังมหาศาลทีเดียวในครั้งแรกที่ไยบะไปปะทะกับเจ้ากัปปะนี้ครับก็ไม่สามารถต่อสู้กับเจ้ากัปปะนี้ได้เลยครับเนื่องจากเจ้ากัปปะนี้แข็งแกร่งอย่างมากทีเดียวครับไยบะเนี่ยยังไม่ถอดใจครับแต่ว่าจูเบ้ลูกศิษย์ของมูซาชิเนี่ยเริ่มที่จะถอดใจซะแล้วครับไยบะจึงออกอุบายนะครับชวนกินเลี้ยงนะครับหวังจะให้จูเบ้เนี่ยกินเหล้าแล้วกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าครับและสิ่งที่ไยบะวางแผนไว้ก็เกิดขึ้นครับจูเบ้ครับเมื่อกินเหล้าเข้าไปครับเขาก็ได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วเข้าโจมตีไยบะครับทำให้ไยบะเนี่ยมีคู่ซ้อมอย่างที่เขาต้องการครับจูเบ้เมื่อกลายเป็นมนุษย์หมาป่าครับทำให้ความว่องไวของเขาเนี่ยรวดเร็วมากจนไยบะสู้ไม่ได้เลยครับไยบะครับบังเอิญว่าดาบไปติดอยู่ที่กำแพงครับไยบะจึงพยายามที่จะดึงดาบออกมาจากกำแพงมาสู้กับจูเบ้ครับแต่ก็ดึงไม่ออกครับแต่พอไยบะออกแรงเข้ามากๆก็ดึงดาบออกจากกำแพงได้ครับแต่กลายเป็นความแรงที่ดึงดาบเนี่ยนะครับทำให้ไยบะหมุนเป็นกงล้อแล้วไปโจมตีจูเบ้ครับทำให้เกิดท่าไม้ตายใหม่ขึ้นมานั่นก็คือท่าดาบกงล้อลมครับไยบะจึงไปท้ากับปะในการต่อสู้อีกครั้งนะครับโดยไยบะใช้ท่าใหม่ดาบกงล้อลมนี้ล้มกับป่ายักษ์แล้วออกมาจากลูกแก้วแห่งความมืดได้ครับต่อไปเป็นลูกแก้วลูกที่หกนะครับลูกแก้วน้ำแข็งครับ ลูกแก้วลูกนี้ทำให้ไยบะยิงน้ำแข็งออกจากปลายดาบได้ครับสร้างพายุน้ำแข็งสามารถแช่แข็งสิ่งต่างๆได้นะครับลูกแก้วลูกนี้มูซาชิขโมยมาจากปีศาจวัวครับนั่นก็คือตอนที่ไยบะติดอยู่ในลูกแก้วความมืดครับได้มีปีศาจวัวนะครับซึ่งเป็นลูกน้องของโอนิมารูครับเจ้าปีศาจวัวเนี่ยถูกสั่งให้หาลูกแก้วในตำนานมาครับแต่ตัวมันเองเนี่ยไม่รู้จักครับว่าลูกแก้วในตำนานเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงครับแล้วเจ้าปีศาจวัวเนี่ยครับบังเอิญมาเจอมูซาชิพอดีครับมันจึงบอกว่าให้มูซาชิเนี่ยส่งลูกแก้วทุกอย่างมาให้มันครับมูซาชิจึงออกอุบายนะครับว่ามูซาชิเนี่ยรู้จักครับว่าลูกแก้วในตำนานหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมูซาชิเนี่ยจะช่วยดูให้ครับเจ้าปีศาจวัวนี่ก็หลงเชื่อครับส่งห่อผ้าที่เก็บลูกแก้วให้มูซาชิครับในห่อผ้ามีสิ่งต่างๆที่เป็นลักษณะทรงกลมเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบอลของเล่นหรืออะไรต่างๆเต็มไปหมดครับมูซาชิก็เลยลองดูนะครับว่าในห่อผ้านี้จะมีลูกแก้วในตำนานหรือเปล่านะครับปรากฏว่าในห่อผ้านี้ก็มีลูกแก้วในตำนานจริงๆครับมูซาชิจึงแอบเก็บลูกแก้วนี้ไว้ครับโดยที่ไม่บอกเจ้าปีศาจวัวครับดูเหมือนจะไปได้ด้วยดีนะครับแต่เจ้าปีศาจวัวนี่ดันรู้ตัวครับว่าคนคนนี้คือมูซาชิพวกของคุโรงาเนะไยบะครับเจ้าปีศาจวัวนี่ก็เลยเข้าโจมตีมูซาชิและเพื่อนๆครับในตอนที่พวกมูซาชิกำลังจะเสียท่าครับไซยากะกำลังจะโดนทำร้ายครับไยบะก็ได้หลุดออกมาจากลูกแก้วความมืดพอดีมาต่อสู้กับปีศาจวัวครับในการต่อสู้เจ้าปีศาจวัวนั้นแข็งแกร่งมากนะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะพละกำลังของมันได้เลยครับในเมื่อไม่มีทางเลือกนะครับจึงต้องลองใช้ลูกแก้วใหม่ที่เพิ่งได้มาครับเมื่อใช้นะครับก็สามารถที่จะแช่แข็งเจ้าวัวนี้ให้เป็นน้ำแข็งได้ครับ ไยบะจึงเอาชนะเจ้าปีศาจวัวนี้ไปได้ครับตอนนี้ไยบะรวบรวมลูกแก้วได้หกลูกแล้วนะครับลูกต่อไปนี้เป็นลูกสุดท้ายที่ปรากฏในแผนที่นะครับนั่นก็คือลูกแก้วลูกที่เจ็ดครับลูกแก้วลูกนี้ถูกพบในกองลูกแก้วของปีศาจลิงครับ ซึ่งในกองลูกแก้วของเจ้าปีศาจลิงนะครับมีลูกแก้วทั้งหมดถึง หนึ่งแสนลูกครับซึ่งเจ้าปีศาจลิงเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่เปิดเผยตัวว่ามันเป็นปีศาจลิงครับแต่หลอกให้พวกไยบะเนี่ยเข้าไปหาลูกแก้วในตำนานในบรรดาลูกแก้ว หนึ่งแสนลูกนี้ครับพวกไยบะจึงค้นหานะครับแต่ปรากฏว่าลูกแก้วในตำนานที่พวกไยบะมีอยู่เนี่ยนะครับมันส่งปฏิกิริยากับลูกแก้วในตำนานที่ซ่อนอยู่พวกไยบะจึงถือลูกแก้วกันไว้คนละลูกนะครับเพื่อเรียกให้ลูกแก้วในตำนานลูกนี้ปรากฏออกมาครับและและลูกแก้วในตำนานลูกนี้ครับก็ปรากฏออกมาจริงๆครับลูกแก้วในตำนานลูกนี้ลอยออกมาจากลูกแก้วทั้งหมด หนึ่งแสนลูกครับปีศาจลิงจึงเปิดเผยตัวตนครับแล้วเข้ามาขโมยแย่งลูกแก้วทั้งหมดไปพร้อมทำให้ทุกคนกลายเป็นหินไปครับขณะที่ไยบะกำลังจะกลายเป็นหินครับปรากฏว่ายังเหลือลูกแก้วอีกหนึ่งลูกครับที่เจ้าปีศาจลิงเนี่ยยังไม่ได้เอาไปนะครับนั่นก็คือลูกแก้วแห่งความมืดครับคนที่เก็บลูกแก้วนี้ไว้นั่นก็คือเจ้าปีศาจปลิงนั่นเองครับเจ้าปีศาจปลิงแอบออกมาจากปกเสื้อนะครับแล้วเอาลูกแก้วลูกนี้ใส่ลงไปในดาบครับไยบะจึงใช้ลูกแก้วแห่งความมืดนี้นะครับดูดเจ้าปีศาจลิงเนี่ยเข้าไปอยู่ในลูกแก้วครับเจ้าปีศาจลิงจึงต้องไปเจอกับเจ้ากับป่ายักษ์นั่นครับแล้วไม่รู้ว่าจะออกมาได้หรือไม่ด้วยครับสุดท้ายไยบะจึงได้ลูกแก้วนี้มาครอบครองนะครับลูกแก้วลูกนี้เป็นลูกแก้วลูกสุดท้ายในแผนที่แล้วครับหวังว่าจะเป็นลูกแก้วมังกรนะครับแต่ปรากฏว่าพอใช้ครับลูกแก้วลูกนี้ก็กลับพูดได้ขึ้นมาครับบอกว่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วนะครับอะไรที่ถูกต้องนะครับที่ว่าถูกต้องคือไยบะเป็นผู้ครอบครองลูกแก้วทั้งหกแล้วนะครับซึ่งลูกแก้วลูกนี้จะสามารถบอกที่ซ่อนของลูกแก้วลูกสุดท้ายได้ครับ เจ้าลูกแก้วพูดได้นี้ก็จึงได้บอกที่ซ่อนนะครับว่าลูกแก้วลูกสุดท้ายนะครับลูกแก้วมังกรอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิครับพวกไยบะจึงได้ออกเดินทางไปที่ภูเขาไฟฟูจิครับแต่ว่านอกจากลูกแก้วลูกสุดท้ายจะอยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิแล้วนะครับสิ่งที่รอพวกเขาอยู่นั่นก็คือโอนิมารูครับเพราะว่าปราสาทของโอนิมารูตอนนี้ตั้งอยู่บนภูเขาไฟฟูจิครับมาถึงเรื่องราวของลูกแก้วลูกสุดท้ายนะครับลูกแก้วมังกรครับไยบะก็ได้เดินทางไปภูเขาไฟฟูจินะครับเจอฐานของโอนิมารูอยู่ครับซึ่งการที่จะเข้าไปในปล่องภูเขาไฟนั้นต้องผ่านฐานของโอนิมารูเข้าไปครับพวกไยบะนั้นก็ได้ต่อสู้กับสมุนของโอนิมารูมากมายนะครับโอนิมารูนั้นแข็งแกร่งมากครับจากดาบที่ซ่อมเสร็จทำให้มีพลังมากขึ้นครับและโอนิยังมีท่าไม้ตายใหม่ก็คือดาบพายุหมุนของโอนิมารูด้วยครับทำให้โอนิมารูนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากจนคราวนี้ไยบะไม่สามารถที่จะสู้ได้ครับโดยเมื่อไยบะมาถึงปากปล่องภูเขาไฟแล้วนะครับการที่จะลงไปเอาลูกแก้วมังกรนะครับนั่นก็คือต้องใช้ลูกแก้วทั้งหกและผ่านการทดสอบจากธรรมชาติครับเพื่อเป็นการทดสอบนะครับว่าผู้นั้นคู่ควรกับลูกแก้วมังกรหรือไม่ครับไยบะนั้นจึงจำเป็นต้องตัดสินใจนะครับ โดยที่มีทางเลือกอยู่สองทางนะครับ ทางแรกก็คือใช้ลูกแก้วที่มีอยู่ทั้งเจ็ดครับในการต่อสู้กับโอนิมารูที่แข็งแกร่งขึ้นมากครับ หรือทางที่สองครับทิ้งลูกแก้วทั้งเจ็ดแล้วไปเอาลูกแก้วมังกรครับไยบะตัดสินใจที่จะทิ้งลูกแก้วทั้งเจ็ดครับแล้วไปรับการทดสอบเพื่อที่จะรับลูกแก้วมังกรมาครับ พวกไยบะจึงตัดสินใจเข้ารับการทดสอบทั้งหมด ห้า การทดสอบด้วยกันครับ พวกไยบะนั้นช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคและเสียสละตนเองนะครับ จนผ่านการทดสอบได้ทั้ง ห้า การทดสอบครับไยบะจึงผ่านการทดสอบและได้ลูกแก้วมังกรมาครับ เมื่อไยบะใช้พลังของลูกแก้วมังกรครับ ดาบของไยบะก็ได้เปลี่ยนรูปร่างไป โดยที่ลูกแก้วมังกรนี้สามารถสร้างบาเรียเพื่อที่จะป้องกันตัวเอง สามารถทำให้บินบนอากาศได้ และใช้พลังของลูกแก้วทั้งเจ็ดได้ด้วยครับไยบะจึงได้พลังใหม่มาต่อสู้ทำให้ไยบะนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของลูกแก้วในตำนานทั้งหมดในเรื่องไยบะเจ้าหนูซามูไรครับ โดยมีเจ็ดลูกในแผนที่และอีกหนึ่งลูกที่ต้องรวบรวมทั้งเจ็ดลูกก่อนจึงจะสามารถเข้าไปเอาได้ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือมีประเด็นตรงไหนที่ยังไม่พูดถึงก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ